สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำชุดน้ำพุไฟฟ้านะครับผมตัวนี้จะเป็นชุดน้ำพุไฟฟ้าตัวนี้ก็คือหัวน้ำพุนะครับ ก็สำหรับใช้ติดตั้งเป็นน้ำพุก็ใส่หัวตัวนี้ หรือสำหรับใช้สูบน้ำขึ้นมานะครับ ก็ติดตั้งเป็นหัวตัวนี้แล้วก็ต่อสายยางออกไปใช้งานได้เลยนะครับวิธีการใช้งานนะครับ ประกอบตัวนี้ง่ายมากนะครับ ตัวหัวน้ำพุตัวนี้คือตัวมอเตอร์น้ำพุนะครับ แล้วก็จะมีตัวทุ่นตัวนี้เนี่ยจะไปอย่างนี้นะครับ เราก็ประกบเข้าหากันนะครับ ประกบเข้าหากัน ประกบเข้าหากันปุ๊บนำหมุดตัวนี้นะครับ มาตอกลงไปในรูนะครับ ทั้งหมดเนี่ย4ตัวนะครับ ก็เป็นการยึดหมุดเรียบร้อย หลังจากยึดหมุดเรียบร้อยเนี่ยนำตัวปั๊มนะฮะมาหย่อนเข้าไปในรูทุ่นนะครับ แล้วก็นำไปลอยน้ำได้เลยนะครับ แล้วก็ขึงเชือกนะตัวนี้จะเป็นจุดที่สำหรับผูกเชือกมีทางซ้ายแล้วก็ทางขวานะครับ แล้วก็ไปขึงติดตั้งตามจุดที่เราต้องการ ส่วนหัวก็ใส่ตามต้องการได้เลยนะครับทีนี้นะครับมาดูที่สายไฟนะครับ เราแถมไปให้นะครับ ยาวมากเลยนะครับ สำหรับใครที่ซื้อชุดตู้ magnetic ตู้ควบคุมไปด้วย ก็จะได้ตู้ตัวนี้ไปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ต้องการใช้ตู้สายไฟตัวนี้นะครับ ก็จะสิ้นสุดเพียงแค่นี้ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟนะครับ ก็ไปต่อใช้งานผ่านปลั๊กไฟเสียบปลั๊กตัวปั๊มก็ทำงานนะครับปั๊มน้ำพุทำงานเลย หรือว่าใครจะเอาไปต่อผ่านเบรกเกอร์นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ส่วนใครที่ซื้อพร้อมตู้ตัวนี้นะครับ เรามาดูนะครับ ตู้ตัวนี้มีฟังก์ชันนะครับ สามารถเปิดปิด ระบบ manual นะครับ ก็คือเปิดเองนะครับ ตัวนี้เราจะต้องมาเปิดปิดเองด้วย ตนเองนะครับ ส่วนฟังก์ชันอัตโนมัติตัวนี้นะครับ จะมีแอปพลิเคชันรองรับ สามารถเปิดปิดผ่านตัวสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิด auto ได้เลยนะครับตัวกล่องตัวนี้ก็จะมีไฟ on นะ เวลาที่ตัวปั๊มทำงานหรือว่าตัวกล่องเนี่ยจ่ายไฟออกไปเนี่ย ไฟ on ก็จะขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คือไฟ overload ในเวลาที่ ปั๊มเนี่ยมีกระแสไฟกินกระแสไฟเกินนะฮะเกิน over นะครับ ก็จะมีไฟ overload โชว์นะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัว magnetic นะครับ แล้วก็ตัว overload นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตัวสวิตช์ Wi-Fi นะครับสำหรับการใช้งานผ่านสวิตช์ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวเราตามไปเลยนะครับ ไปโหลดแอปกันเลยนะครับผมไปเลยฮะ มาครับเราเข้าไปที่ App Store นะหลังจากกดคำค้นหานะครับ Smart Light นะฮะเข้ามากดที่บวกนะครับก่อนที่จะกดบวกให้บิดสวิตช์ไปที่ auto นะครับผมเพื่อจ่ายไฟให้กับตัวสวิตช์นะครับ หลังจากเปิดแล้วเนี่ยตัวแอปพลิเคชันก็จะเจอสวิตช์นะครับสวิตช์ Wi-Fi กดไปที่สวิตช์ Wi-Fi ปุ๊บมันก็จะมี ให้ใส่รหัส Wi-Fi นะครับขึ้นชื่อ Wi-Fi ในบ้านเรานะที่สวิตช์ Wi-Fi เนี่ยเชื่อมต่อได้ก็ใส่รหัส หลังจากนั้นเนี่ย ตัวสวิตช์ Wi-Fi ก็จะเชื่อมต่อเนี่ยเป็นเครื่องหมายถูกต้องแบบนี้นะคือเชื่อมต่อแล้วเสร็จแล้วนะครับ สามารถที่จะกดตั้งชื่อได้เลยนะครับ ตั้งชื่อเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะครับ ตัวนี้ก็ตั้งเป็นน้ำพุไฟฟ้านะครับแล้วก็กดคำว่าเสร็จสมบูรณ์ได้เลยนะครับผมหลังจากกดเสร็จสมบูรณ์แล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเด้งมาที่หน้าสวิตช์ Power off นะฮะตอนนี้ก็คือ off อยู่เราก็สามารถกดเปิดนะครับเป็น on ได้ปิดเป็น off ได้ผ่านตัวสมาร์ทโฟนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันในการ เปิดปิดนะครับ ก็คือเปิดปิดได้เลย off on on off นะครับผม แล้วก็จะมีฟังก์ชัน timer นะครับ ตรงกลางเห็นไหมฮะตรงกลางจะมี timer นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะฮะกดไปเลย กดเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะกด add ได้เพื่อที่จะตั้งเวลา timer นะครับ กด add เข้าไปนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกวันที่นะ เราก็เลือกวันจันทร์ถึงเสาร์ไปเลยนะครับ ผมก็คือทำงานทุกวันนะครับ แล้วก็เลือกมาเป็นตัว on นะครับผมสวิตช์เนี่ยให้เลือกเป็น on นะเวลาแรกเราจะเลือกเป็น on แล้วก็กด confirm ปุ๊บเนี่ยก็มาเลือกเวลาด้านบนนะครับ 15 นาฬิกา เราเลือกเป็นเวลา 15.0 แล้วกันนะครับผมก็ 15.0 เป็นเวลา on นะครับผมก็กดที่ save ด้านบนนะครับ save พอกด save ด้านบนเนี่ยเราก็จะได้เวลา on นะครับเป็น 15 นาฬิกานะครับผมหลังจากนั้นเราก็มากด add อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเลือกเวลา off นะฮะก็เลือกเป็นเวลา off เลือกเป็นทุกวันเลยฮะจันทร์ถึงเสาร์นะครับผมพอเลือกเป็น off เราก็เลือกเป็น off เสร็จปุ๊บมาเลือกเวลาตัวนี้เราจะเลือกเป็น off เวลา 16 นาฬิกาแล้วกันเนาะเป็น 16.00 นนะครับผม เลือกเป็น 16.00 แล้วก็กด save นะครับ save ด้านบนเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เวลา on เป็น 15 นาฬิกา off เป็นเวลา 16 นาฬิกานะครับผมก็ 1 ฟังก์ชันละส่วนใครจะตั้งเวลาอื่นๆเนี่ยก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเลือกได้นะครับว่าจะตั้งเวลาไหนเวลาไหนนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเลือกที่จะเปิดปิดด้วยได้ด้วยนะครับ ในช่วงเวลาที่เราต้องการนะแนะนำให้เปิดไว้นะครับเพื่อให้ทำงานตาม auto ตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ให้ครบวงจรนะฮะคือ on 15 off 16 นะเพียงเท่านี้นะครับก็สามารถที่จะเปิดปิดผ่านตัวสมาร์ทโฟนได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเข้าดูที่แอปอีกทีหนึ่งนะครับผม กดไปที่ Smart Light นะครับผมแอปพลิเคชัน Smart Light ของเรานะครับผม หลังจากกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าจอขึ้นมาเห็นไหมน้ำพุของเราเนี่ยมาแล้วมีที่น้ำพุแล้วก็กดไปที่น้ำพุนะครับก็จะขึ้นสวิตช์ให้เราเปิดนะตอนนี้ off อยู่เราสามารถกดเปิดปิดผ่านตัวสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะครับเนี่ย on นะครับผม หลังจาก on เราก็สามารถกด off ได้นะครับ นี่คือ on off ในช่วงนอกเวลาที่เราตั้งเวลาไว้นะครับ ส่วนเวลาที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยเราก็ยังใช้งานเหมือนเดิมนะครับเนี่ย on 15 off 16 นะครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถตั้งเวลา timer ได้แล้ว ส่วนใครจะตั้งเวลาอื่นก็สามารถตั้งได้นะครับผมโอเคครับ โอเคครับสำหรับ วิธีการโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ตั้งค่าใครที่ตั้งค่าโหลดแอปพลิเคชัน ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าจะให้ทำงานตามแอปพลิเคชัน แล้วก็ตามช่วงเวลา timer ที่เราตั้งไว้ในแอปนะ ให้บิดสวิตช์มาที่ auto นะครับผม แล้วก็ นำปลั๊กไฟไปเสียบไว้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำงานผ่านตัว auto ผ่านสมาร์ทโฟนของเรานะครับสำหรับใครที่ต้องการเปิดปิดด้วยตนเองไม่ต้องใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ก็สามารถบิดมาที่ off เนี่ยเราก็จะคือปิดการทำงาน เวลาที่บิดมาที่ off เนี่ยตัว auto ก็จะไม่ทำงานนะครับ เวลาที่เราตั้งไว้ก็จะไม่ทำงานสมาร์ทโฟนของเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะควบคุมไปที่ auto นะครับ ถ้าไม่อยากควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนหรือว่า timer ที่ตั้งไว้ผ่านมือถือเนี่ยก็บิดมาที่ off แล้วเวลาไหนที่เราต้องการเปิดเราก็บิดไปที่ manual มันก็จะเปิดนะครับ แต่อย่าลืมนะครับฟังก์ชัน manual เนี่ยเราจะต้องมาปิดมันนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มาปิดมันเนี่ยมันจะทำงานตลอดเลยครับตลอดจนกว่าเราจะมาปิดมันเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อพร้อมชุด magnetic นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาเลยครับขอสั่งซื้อพร้อมชุด magnetic นะครับหรือว่าใครที่ต้องการสั่งซื้อเฉพาะตัวปั๊มไปเสียบปลั๊กใช้งานนะครับก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับชุด magnetic ก็จะมีความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็อำนวยความสะดวกในการใช้ผ่านสมาร์ทโฟน สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับผมโอเคครับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ